คือการเมืองยุคหนึ่งนะคุณพรรณิกา
แต่ว่า
มันจะเป็นยุคที่มันไม่ถึงขนาดเป็นขั้วชัด การเมืองไทยเป็นขั้วมาก็ไม่กี่ปีหลังนะ แต่เดิมเนี่ยเพื่อไทยกับอีกอีกขั้วหนึ่ง
อืม
ตอนหลังเกิดอนาคตใหม่มาเป็นก้าวไกล และตอนแรกเนื่องจากเพื่อไทยกับอนาคตใหม่กับก้าวไกลเนี่ยมันเหมือนอยู่สายเดียวกัน
ค่ะ
ถูกไหม เพิ่งมาเปลี่ยนเมื่อการเลือกตั้งครั้งเนี้ยหลังมีการจัดตั้งรัฐบาล เพื่อไทยกลายเป็นถูกมองก็ไปจับมือกับขั้วเดิม กลายเป็นอีกขั้วหนึ่ง แล้วก้าวไกลเป็นอีกขั้วหนึ่ง แล้วก็ต้องยอมรับความเป็นจริงณขณะนี้หน้าเสือพรรคใหญ่ที่แข่งกันคือพรรคคู่ขั้วเนี่ยจะเป็นสองพรรคนี้
ใช่
มันไม่มีพรรคไหนที่จะมาเป็นคู่ขั้วมากกว่าสองพรรคนี้
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะท่านี้มันเกิดภาพภาพหนึ่งก็คือก้าวไกลอันนี้ในฐานะคณะก้าวหน้านะต้องออกตัวให้นิดหนึ่ง
วิพูดสักพักเริ่มเพลินนะ
อย่าเพลินเออเหมือนกับว่าตอนนี้ถ้าใครไม่คิดแบบก้าวไกลเลวหมด มันเหมือนปรากฏการณ์แบบพรรคเทพพรรคมารมาไหม
เราต้องมั่นใจว่าสิ่งที่เรานำเสนอกับประชาชนแตกต่างจากพรรคอื่น
อืม
ส่วนจะดีหรือจะเลวเนี่ยประชาชนตัดสิน
อืม
แต่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า คุณคิดว่าพรรคก้าวไกลเหมือนกับพรรคภูมิใจไทยไหม
ไม่เหมือนอยู่แล้ว
อ่าบางคนบอกว่าพรรคก้าวไกลเหมือนกับพรรคเพื่อไทยเหมือนไหม
ไม่เหมือน
อ่าดิฉันบอกว่าคนที่บอกว่าณวันนี้อ่าอย่างไปมติชนบก.รายจุดคุณหนูหริ่งบอกว่าณวันนี้ผมเชื่อว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยใกล้เคียงกันมากที่สุด
อืม อืม
ดิฉันก็ขี้เกียจจะเถียงเดี๋ยวจะยาวนะคะโอ้แต่ละดิฉันก็เอาเปรียบเพราะว่าดิฉันมาพูดตอนที่พี่หนูหริ่งไม่อยู่นะที่นี้นะคะเอาเป็นว่าดิฉันก็เชื่อว่าประชาชนจำนวนมากเห็นด้วยกับดิฉันว่าณวันนี้เนี่ยเพื่อไทยกับก้าวไกลไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันเลย
อืม
ไม่เหมือนกันเลยนะคะ
ต่างกันเกินไป
ต่างกันต่างกันจริงๆถามว่าความต่างนั้นจะทำให้เราจับมือกันไม่ได้ตลอดไปเลยไหมไม่หรอกในความจำเป็นทางการเมืองเนี่ยถ้าถึงเวลาที่คุณจะต้องเจรจาคุณก็ต้องเจรจา
คุณหนูริ่งอาจจะหมายถึงถ้าเทียบกับพรรคอื่นก้าวไกลใกล้กับเพื่อไทยที่สุดแล้ว
หรอ
ถ้าเทียบกับพรรคอื่น
หรอ
ประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ
จริงๆเราก็อยากจะใกล้กับเขามากเลยนะแต่ในข้อเท็จจริงมันไม่ใช่อ่ะ
อืม
มันไม่ใช่แล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไงและสุดท้ายแล้วกลับมาที่เรื่องแรกก็คือ
อืม
เราเสนอตัวเข้าแข่งขันในการเมืองเนี่ยเราต้องมั่นใจข้อที่หนึ่งเราดี
อืม
เราดีในแง่นี้ไม่ใช่ว่าเป็นคนดียอยกรันนะคะหมายความว่าเราเนี่ยมีนโยบายที่ดีมีผู้สมัครที่ดีมีแคนดิเดตนายกที่ดี
อืม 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 อืม
เพื่อเป็นตัวเลือกให้กับประชาชนถ้าเอาของไม่ดีไปเสนอขายใครเขาจะซื้อถูกไหมคะ
อืม
นี่ก็คือต้องมั่นใจก่อนว่าของของเรานี่มันดี
อืม
นะอันนี้เราก็มั่นใจข้อที่สองเราต้องมั่นใจว่าเราแตกต่างจากพรรคอื่น
อืม
เพราะว่าถ้าเราไม่แตกต่างแล้วคุณจะขายของยังไงอะ
อืม
ถูกไหมคะเพราะว่าอะไรอย่างน้อยยังไงเราก็ยังเป็นพรรคใหม่อยู่
อืม คุณต่าง
การเป็นการเป็นพรรคใหม่เนี่ยคุณก็ต้องแตกต่างจากพรรคที่เขามีมา
ต้องโดดขึ้นมา
ถูกต้องเพราะฉะนั้นจะบอกว่าเป็นพรรคเทพพรรคมารเนี่ยคือดิฉันก็คิดว่าคนที่เรียกว่าเป็นพรรคเทพพรรคมารเนี่ย ก็คือประชาชนไหม
อืม
ซึ่งถ้าเขามองแบบนั้นดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะไปตัดสินว่าที่เขามองมันผิดหรือถูกอย่าง
ไม่ไม่ได้ถึงมองผมหมายถึงว่ามันมีการแบ่งกันอย่างนี้ แล้วก็ดูเหมือนว่าก้าวไกลจะบอกในทำนองว่า ถ้าไม่ใช่แบบนี้นะไม่ถูกหมดเลย
คือถ้าเราบอกว่าถ้าเป็นพรรคที่ที่ซื้อเสียงเนี่ย อันนี้ก็ไม่ถูกเราผิดไหม
ไม่ผิด
เออ
เออ
คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นเป็นพรรคการเมืองที่ทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย อันนี้ก็
อืม
ยากนะเราไม่เหมือนเราผิดไหม
อืม อืมไม่ผิด
แล้วเราจะต้องทำยังไงกับชีวิตถูกไหมคะ
อืมอืม เออผมหมายถึงว่าบางทีมันไม่ต้องเรื่องที่มันชัดเจนอย่างนั้นหมายถึงเรื่องบางเรื่องอ่ะถ้าไม่ได้คิดแบบนี้เนี่ยเธอต้องเป็นมาร ต้องคิดแบบก้าวไกลเท่านั้นถึงจะเป็นเทพ
มันไม่มีใครคิดว่า
มันคุณคุณช่อจำได้ใช่ไหม
ถ้าคิดแบบนี้เป็นมาร
การเมืองแบบเทพมารอ่ะยุคหนึ่งอ่ะ
จำได้ดิฉันคิดว่าไม่มีใครที่มานั่งพูดว่าถ้าคิดแบบนี้เป็นคนดีเป็นเทพคิดแบบนี้เป็นมารหรอกค่ะแต่ดิฉันคิดว่ามีอยู่จริงที่ว่าถ้าทำตัวแบบนี้ประชาชนไม่เลือก
อืม ก็เป็นเทพหรือมารในไปตาประชาชน
ถ้าถ้าทำตัวแบบนี้ประชาชนเลือก
อืม
อันนี้ประชาชนไม่เลือก
อืม
เอ่อครั้งหนึ่งเราเคยเชื่อกันว่าถ้าพรรคการเมืองไม่ซื้อเสียงไม่ชนะหรอก
อืม
เราก็ทำให้เห็นแล้วว่าไม่ซื้อเสียงชนะ
อืมอืม
ซื้อเสียงต่างหากจะไม่ชนะ
แพ้
แพ้นะคะ
อืม
เสียตังเปล่าด้วยไม่เข้าเป้านะคะยิงหัวคะแนนก็ตายเปล่าเพราะว่าหัวคะแนนก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันเราคิดว่าการทำแบบนี้เนี่ย
อืม อืม อืม
คือการยืนหยัดว่าเรื่องที่ถูกคือเรื่องที่ถูกนี่เราต้องอายเหรอคะ
ไม่อายก็เป็นความคิด
หรืออีกหรืออีกหรืออีกฝั่งหนึ่ง
นี่นี่ผมกำลังถาม
ที่จะต้องอาย
ถามในมุมว่าคุณช่อจำได้ใช่ไหม
จำได้
คงจะโตขึ้นมากับการเมืองยุคหนึ่งซึ่งมันเป็นเทพมาร
ใช่
และกระแสสังคมสื่อสารมวลชนก็จะไปทางหนึ่งเลย
ค่ะ
ฝ่ายเทพ อีกฝั่งหนึ่งต้องเป็นมาร แล้วบางทีไม่ได้แยกแยะเรื่องแต่ตอนนี้เนี่ยคุณช่อบอกอันนี้เรื่องของมันก็ชัด
อืม
ว่ามันต่างกันไอ้นี่ผิดตรงไหนเหรอ
ดิฉันคิดว่า ความเป็นเทพมารเนี่ยจุดอันตรายมันจะอยู่ตรงนี้อย่างที่คุณสรยุทธ์บอกเป๊ะเลย
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณไบร์ทเนี่ยคิดว่า กาหัวและไอเนี่ยพรรคเทพไอเนี่ยพรรคมารไอพรรคเทพเนี่ยทำบ้าอะไรก็ถูกหมด
อืม อืม อืม
แม่งซื้อเสียงอ๋อเขาจำเป็นต้องซื้อ
อืม
เออไปดีลกับบ้านใหญ่ที่เป็นมาเฟียแบบทุจริตคอร์รัปชันเละเลยอ๋อมันจำเป็นอย่างเงี้ย อันเนี้ย อันตรายแล้วใช่ไหมเพราะว่าพอคุณกาว่าพรรคนี้เป็นพรรคเทพ
คือชอบโดยไม่สนใจว่าทำอะไร
โอ้คุณก็ไม่รู้ละคุณถือว่าเขาเทพหมดไม่ว่าเขาจะทำเรื่องชั่วช้าขนาดไหนก็ตามแต่ดิฉันคิดว่าต่างกันกับการการกล้ายืนหยัดว่า
อืม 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 อืม
เราจะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ถูกเราจะทำ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่ผิดเราจะไม่ทำแต่แน่นอนมันไม่มีขาวดำมากขนาดนั้นแต่ดิฉันคิดว่าจำนวนมากก็ขาวและดำนะ
อืม ประชาชนจะตัดสิน
จำนวนมากก็ขาวและดำดิฉันคิดว่าไอ้ที่บอกว่าการเมืองมันก็เทาๆณวันนี้ก็เหลือที่เทาน้อยมากแล้วนะดิฉันคิดว่ามันก็ชัดเจนนะว่าอะไรขาวอะไรดำอ่ะมันไม่
อืม อืมอืม
มันไม่ได้ยากขนาดนั้นในการตัดสินนะคะ
อันนี้ไม่เผื่อเหรอว่าถ้าเกิดก้าวไกลยังไม่ได้เกินครึ่ง แต่ต้องเป็นฝ่ายที่ต้องมีอำนาจรัฐแล้วอ่ะ จะคุยกับใครบ้างไหมอ่ะ
คุณสรยุทธ์วันนี้เนี่ยเราเห็นตัวอย่างที่น่ากลัวมากของอะไรทราบไหมคะ
อะไรฮะ
การได้เข้าไปมี มีตำแหน่งเป็นรัฐบาลแต่ไม่มีอำนาจในการเปลี่ยนแปลง
อืม
คือเวลาที่คุณทำอะไรก็ได้เพื่อให้เข้าสู่อำนาจเนี่ย สุดท้ายแล้วคุณได้เข้าไปไม่ได้มีอำนาจด้วยซ้ำคุณได้เข้าไปมีตำแหน่งมีตำแหน่งกับมีอำนาจไม่เหมือนกัน
อืม อืม
บางคนไม่มีตำแหน่งอะไรเลยแต่มีอำนาจ
ว่าใคร ว่าใคร
ไม่ได้ว่าใครนะคะดิฉันคิดว่าวันนี้เนี่ยปัญหาใหญ่และตัวอย่างที่น่ากลัวมากที่ก้าวไกลต้องไม่ทำแบบนี้นะคะ
อืม อืม อืม
ก็คือคุณเข้าไปสู่ตำแหน่งได้แต่กลับไม่มีอำนาจในการส่งมอบนโยบายให้กับประชาชน
อืม
แล้วคุณ มีตำแหน่งไปทำไม ถ้าก้าวไกลจะได้เป็นรัฐบาลต้องเป็นรัฐบาลที่สร้างการเปลี่ยนแปลงได้จริง ไม่อย่างนั้นคุณเป็นรัฐบาลไปทำไม
อืม อืม
เราไม่ได้ต้องการเป็นรัฐบาลเพื่อส่งพิธาเป็นนายกนะคะ
อืม
ก็เหมือนกับวันที่บอกว่าธนาธรไม่ได้ต้องการเป็นนายก แต่ธนาธรจำเป็นต้องเป็นนายกเพราะธนาธรเป็นแคนดิเดตของพรรคอนาคตใหม่และพรรคอนาคตใหม่ต้องการอำนาจรัฐเพื่อมาสร้างการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นต้องให้หัวหน้าพรรคเป็นนายกเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงพิธาก็เช่นเดียวกัน
อืม อืม อืม
ไม่ได้ทำทั้งหมดนี้เพื่อให้พิธาเป็นนายกพิธาเป็นอะไรกับดิฉันไม่ได้เป็นอะไรไม่เคยมีบุญคุณอะไรต่อกันแต่เราต้องการหัวหน้าพรรคของเราเป็นนายกเพื่อเพื่อให้ใช้อำนาจนั้นอำนาจรัฐและภาษีของประชาชนเปลี่ยนแปลงและสร้างดอกผลให้เกิดประโยชน์กับประชาชนถ้าคุณทำสิ่งนั้นไม่ได้คุณจะเป็นรัฐบาลไปทำซากอะไร
อืม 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 ไม่หมายถึง นั่นแปลว่าถ้าคุณไม่ได้เสียงเกินก้าวไกลกับไม่ได้เสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งนี่ไม่เป็นรัฐบาล
ก็เนี่ยแหละค่ะที่บอกว่าบทเรียนที่น่ากลัวถ้าเราไม่ได้เสียงคือไม่ได้หมาย
ไม่ไม่เป็นไม่เป็นใช่ไหม
เป็นทำไม คำถามเป็นทำไมถ้าคุณเป็นแล้วคุณเปลี่ยนอะไรไม่ได้เลยเป็นแล้วส่งมอบนโยบายให้ประชาชนไม่ได้คุณโดนด่าเปล่าว่าอ้าวเฝ้ารอมาหลายปีเพื่อจะได้เห็นวันก้าวไกลเป็นรัฐบาลแต่วันที่ก้าวไกลเป็นรัฐบาลกลับทำอะไรไม่ได้เลย
อืม อืม
เป็นเพื่อให้ตัวเองได้เป็นรัฐมนตรีเหรอคะไม่ได้ต้องการเป็นรัฐมนตรีต้องการเปลี่ยนประเทศค่ะพูดมาตั้งแต่วันแรกที่ตั้งอนาคตใหม่จนถึงวันนี้ผ่านไปหกปีก็พูดเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นการที่ก้าวไกลจะเป็นรัฐบาล
อืม อืม อืม
ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงในประเทศได้จริงไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นพรรคเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่คบคนอื่นอีกเลยนะแต่ต้องมีเสียงที่
คือเกินครึ่งเนี่ยมันจะ
มีเสียงที่เด็ดขาดพอที่เราจะควบคุมการออกนโยบายได้ถูกไหม
อ่าถ้าเกินครึ่งคือเด็ดขาด ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คือถ้าไม่ถึงครึ่งมันจะตรงกันข้ามเลย สมมติขาดไปสิบไอ้สิบนั่นเสียงใหญ่
คุณจะกลายเป็นฤาษีเลี้ยงลิง
ใช่
วันวันหนึ่งคุณก็คอยนั่ง
คือไอ้สิบเสียงอำนาจต่อรองมากกว่าสองร้อยสี่สิบ
ถูกต้อง
การเมืองมันเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณก็คิดว่าเป้าหมายหมุดหมายของ กลัวยุบพรรคไหม
ไม่ไม่กลัวไม่ถูกต้องไม่ควรจะเกิดน่ารังเกียจแต่ไม่กลัว
ไหนบอกว่าติดเทอร์โบ ยิ่งยุบยิ่งโต
ดิฉันดิฉันเอางี้นะ
คุณชอบพูดไหม
ยิ่งไม่เคยพูดยิ่งยุบยิ่งโตไม่เคยพูด
ใช่เหรอ
มีแต่พูดว่ายุบยังไงก็ก็ไปต่อ
คุณพิธามั้งที่เคยพูดนะ
ดิฉันเนี่ยพูดว่ายิ่งยุบยิ่งโตได้ยังไงดิฉันเนี่ยพูดหลายรายการว่าคุณเอาอะไรมาพิสูจน์ถ้าอนาคตใหม่ไม่โดนยุบวันนี้อาจจะสองร้อยแล้วก็ได้
อืม
เพราะว่าเราไม่เสียเวลาสามปีไปกับการตั้งพรรคใหม่ซึ่งมีเรื่องธุรการมากมายที่ต้องทำกรรมการบริหารต้องเปลี่ยนกว่าจะสร้างความเชื่อถือภายในพรรคภายนอกพรรคกว่าประชาชนจะจำชื่อพรรคใหม่ได้กว่าจะหาสมาชิกกว่าจะหาเงินกว่าจะ
คือสมาชิกต้องหาใหม่เงินเงินบริจาคพรรคนี่มันไปไหน
ตั้งสาขาพรรคตั้งตัวแทนจังหวัดคุณไม่รู้หรอกว่าตั้งพรรคการเมืองมันวุ่นวายขนาดไหน
เงินบริจาคมันถ้าเกิดยุบพรรคไปไหน
เงินบริจาคที่บริจาคโดยตรงให้กับพรรคถ้ายุบจะไปที่มูลนิธิคณะก้าวหน้าตามพินัยกรรมพรรคคิดดูดิว่าพรรคการเมืองประเทศนี้ยุบบ่อยถึงขั้นมี
อ๋อต้องมีพินัยกรรม
โทษนะมีพินัยกรรมพรรคเหรอ
พินัยกรรม ใช่ ก็มันยุบบ่อย
เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกในชีวิตเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าประเทศอื่นมีไหมแต่ประเทศนี้มีเพราะว่ายุบพรรคบ่อย
คืออันนี้หมายถึงเงินบริจาคตรง
ใช่ค่ะ
ของประชาชนเช่นผมโอนเงินให้
ใช่ค่ะ
ผมไปซื้อซื้อข้าวของเหมือนเป็นการบริจาคเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้คือเข้าอะไรนะ
เข้ามูลนิธิคณะก้าวหน้าตามพินัยกรรมของพรรคก้าวไกล
น้องเคยได้ยินไหม
เนี่ยเพิ่งได้ยินครั้งแรกเลยค่ะว่ามีพินัยกรรมด้วย
แต่ถ้าเงินที่ผ่านภาษีอันนี้เข้าหลวงใช่ไหม
อันนี้เข้าหลวงค่ะ
ค่ะ
เช่นยกตัวอย่างเช่นเงินบริจาคภาษีที่ประชาชนให้กับพรรคก้าวไกลเนี่ย
อืม อืม
ก็คือกลับคืนคลังไป
อ๋อเพราะฉะนั้น
น้ำตาจะไหล <laughs> เพราะว่าเยอะมากเลย
คุณน่าจะได้มากที่สุดมั้ง
ได้มากที่สุดมาทุกปีตั้งแต่ตั้งพรรคอนาคตใหม่มา
นี่คุยใช่ไหม
ใช่ ก็เรื่องที่โมได้ก็โมอยู่แล้ว
เออ
ตั้งแต่ทั้งตั้งพรรคอนาคตใหม่
คือ เวลาเราจ่ายภาษีเนี่ยเขาจะให้เราติ๊ก
ใช่
ค่ะ
ว่าจะบริจาคให้พรรคการเมืองไหน
ค่ะ
ตั้งแต่ตั้งอนาคตใหม่นี่เป็นแชมป์มาตลอดเหรอ
ใช่ค่ะใช่
เหรอ
ทุกปีแล้วก็ห่างเยอะด้วยห่างจากที่สองค่อนข้างเยอะ
อ๋อ อ๋อที่สองมากอะไร
ไม่ไม่ดีที่จะไปพูดไปเช็คเอาเองแล้วกัน
เหรอ
เออเดี๋ยวจะหาว่า
เอานึกว่าจะไหนไหนโมโมให้สุดไปเลย
ไม่เราอะโม้ของเราได้แต่เราจะไปทับถมพรรคอื่นน่าเกลียด อันนี้ไม่มารยาทไม่ดี
เพราะ เพราะฉะนั้น มันยาก ใครจะไปรู้วันนั้นอนาคตใหม่ถ้าไม่ถูกยุบอาจจะกลายเป็นสองร้อยไม่ใช่ร้อยห้าสิบเอ็ด
ใช่เพราะว่ามันไม่มีเสียเวลาไปกับการเอางี้ดีกว่าเรื่องธุรการก็เรื่องหนึ่งซึ่งใหญ่มากนะคะใครอย่ามองข้ามเรื่องธุรการนะคะใครที่เคยตั้งบริษัทอะไรพวกนี้จะรู้ดีเรื่องพวกนี้มันปวดหัวมาก
เออ ยุ่งฮะยุ่งยุ่ง
แต่เรื่องสำคัญ
ทำพลาดก็ไม่ได้นะ
ถูกค่ะติดคุกนะคะทำพลาดเคลียร์บัญชีผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ
ก็ อีกเรื่องนึงสำคัญมากก็คือการต้องทำให้กรรมการบริหารชุดใหม่
อืม
มีความน่าเชื่อถือในสายตาประชาชนวันที่คุณธนาธรอาจารย์ปิยบุตรถูกตัดสินเนี่ยประชาชนรู้สึกสูญสิ้นแล้วรู้สึกว่าจบแล้วสำหรับอนาคตใหม่
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการก่อร่างสร้างความเชื่อถือศรัทธาของประชาชนให้กลับคืนมาพอที่เขาจะมอบหนึ่งคะแนนของเขาให้กับเราในการเลือกตั้งเนี่ยมันยากมาก
คือณวันนั้นคุณพิธาก็ยังไม่ได้ฉายแสงเหมือนกับที่มาเลือกตั้ง
ไม่เลย ไม่เลยไม่เลยคุณพิธาโดดเด่นแต่ไม่ได้โดดเด่นในฐานะแคนดิเดตนายกแน่นอนโดดเด่นในฐานะสสที่มีคุณสมบัติดีคนหนึ่ง
อืม
ถูกไหมคะ
นี่จริงๆคุณแอบรู้บ้างไหมในเมื่อคุณไม่ได้อยู่พรรคก้าวไกลใช่ไหม
ค่ะ
คุณอยู่คณะก้าวหน้า
แต่ดิฉันอยู่ตึกเดียวเขาดิฉันแอบฟังอยู่บ่อยๆ
เออเขาเตรียมใครไว้มีไหมเราแอบคุยกัน
โอ้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ยินอันนี้ไม่ได้ยินแล้วดิฉันคิดว่าไม่ไม่มีความสำคัญ
ฮะ ไม่คือเขาอาจจะยังไม่เตรียมหรอกแต่เท่าที่เราดูในฐานะผู้สังเกตการ
ค่ะ
เขายังไม่เตรียมหรอกคุณชัยธวัฒน์ยืนยัน ยังไม่ถึงเวลานั้น
อืม
เท่าที่ดูมีใครไหมเสนอมาสักสามสี่คนให้พอเห็นภาพ
อุ้ย
ในฐานะคุณอยู่แถวนั้น
พูดไม่ได้หรอกดิฉันคิดว่าเอางี้
ผมหมายถึงคอนะไม่ได้หมายถึงหัวหน้านะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าดิฉันคิดว่าแก่นแก่นของพรรคเนี่ย
คอ อืม
ไม่ว่ายังไงก็จะเป็นกลุ่มคนที่ทำงานกับพรรคมาอย่างต่อเนื่องไม่มีทางที่อยู่ดีๆคนคนที่ไม่เคยทำงานกับพรรคเลยจะลอยมา ถ้าให้ดิฉันเดานะคะดิฉันคิดว่าอนาคตของพรรคก้าวไกลเนี่ยข้อแรกอาจจะไม่ถูกยุบก็ได้แต่ก่อนไม่เคยมั่นใจรู้สึกว่าน่าจะถูกยุบแน่นอนนะคะแต่หลังจากฟังแนวทางการต่อสู้คดีของเขาดิฉันเริ่มรู้สึกมั่นใจขึ้นมาหน่อยๆเพราะว่า
อืม อืม
ต้องเรียกว่าต้องชมทีมกฎหมายของพรรคก้าวไกลจริงๆว่าอันนี้มันเป็นเรื่องทางกฎหมายล้วนๆน่ะซึ่งศาลต้องตอบให้ได้ถ้าตอบไม่ได้ก็ไปสู่คำวินิจฉัยไม่ได้
อืม ขั้นตอนกกตใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้น
อืมอันนี้ที่แข็งแรงที่สุดในมุมที่แถลงออกมา
แข็งแรงอันนี้แข็งแรงมากนะคะซึ่งไม่รู้เลย
อืม เริ่มมีความหวัง
ใช่
ที่แล้วมาหมดหวังมาตลอด
ที่แล้วมาก็รู้สึกว่าเออไปสิบไกลก็ไม่เป็นไรสิบเอ็ดไกลก็ไม่เป็นไรนะก็ตั้งพรรคที่สองมาได้แล้วมันก็ต้องตั้งพรรคที่สาม สี่ต่อไปได้แต่ว่าพอฟังแนวทางการการสู้คดีของเขาเนี่ยคิดว่า
อืมอืม
คิดว่าไปไหวอยู่นะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันจะต้องเป็นสิบไกลจริงๆไม่มีก้าวไกลจริงๆเนี่ยดิฉันคิดว่ากรรมการบริหารชุดใหม่
อืม
คงจะเป็นคนที่ทุกท่านคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วไม่ต้องแนะนำกันใหม่เลย
อืม
คิดว่าก็เป็นบุคคลที่มีบทบาทโดดเด่นมาตั้งแต่ช่วงก่อนเลือกตั้งมาจนถึงหลังเลือกตั้งนะคะแล้วแน่นอนอีกเช่นกันว่าคุณพิธาคุณชัยธวัฒน์เนี่ยคงไม่ได้หายไปไหนเลยก็เหมือนกับพวกเรานะคะ
อืม เป็นผู้ช่วยหาเสียงเป็นคณะก้าวหน้ารุ่นสอง
อ่ายังเป็นผู้ช่วยหา ใช่ค่ะก็คณะก้าวหน้าก็จะมีบุคลากรเพิ่มขึ้น
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีบทบาทอย่างที่เห็นเนี่ย
ใช่ค่ะคิดว่าบทบาทของคุณพิธาก็ไม่ได้จะลดน้อยถอยลงบทบาทของคุณชัยธวัฒน์ก็เช่นเดียวกันคาดเดานะดิฉันไม่เคยคุยเพราะว่าเวลาคุยเนี่ยจะ
อืม
ไม่ค่อยคุยเรื่องแบบนี้เท่าไหร่เพราะรู้สึกว่าไม่มีประโยชน์เผื่อหมายถึงว่าเรื่องตัวบุคคล
อืม
คือถ้าคุยก็จะคุยเรื่องของแนวทางของพรรคในอนาคตแต่ว่าก็เป็นลักษณะปรึกษาหารือพูดคุยกันเฉยๆในในวงกินข้าวอะไรแบบนี้นะคะแต่ไม่เคยมานั่งคิดหรอกค่ะว่า
อืม อืม
เอาแล้วคุณชัยธวัฒน์จะไปอยู่ที่ไหนคุณพิธาจะไปอยู่ที่ไหนเหมือนกับที่เราไม่เคยถามตัวเองว่าแล้วถ้ายุบพรรคขึ้นมาเราจะไปอยู่ตรงไหนหรือแม้แต่ว่าถ้าชนะเลือกตั้งขึ้นมาเราจะไปอยู่ตรงไหนอันนี้จริงๆก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้โฟกัสตำแหน่งแห่งที่ของพวกเรากันเองภายในพรรค
อืม
มากกว่าตำแหน่งแห่งที่ของพรรคโดยรวมแล้วก็ตำแหน่งแห่งที่ของสถานการณ์ทางการเมืองที่มันจะก้าวหน้าไปสำหรับประเทศ
อ่ะผมถามย้ำอีกครั้งหนึ่ง เมื่อสักครู่คุณช่อพูดถึง ถ้าเราดูจากสภาพ ก้าวไกลหรือสิบไกลสิบเอ็ดไกลก็ตามทีเนี่ยต้องคิดถึงสองร้อยแปดสิบ
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
ไม่อย่างนั้นต่อให้ก้ำกึ่ง ต้องไปหาพรรคอื่นมาอำนาจเบ็ดเสร็จก็ไม่มี
ใช่
ถูกไหม
แล้วมันก็ส่งมอบนโยบายไม่ได้
อ่าแต่ขณะเดียวกัน มุมหนึ่งก็ยอมรับคุณช่อบอก เขาก็ไม่อยากเอาเราเหมือนกัน
แต่คุณสรยุทธ์ มั่นใจอย่างหนึ่ง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามก้าวไกลมีเกินสองร้อยห้าสิบเนี่ยเขาก็จะอยากเอาเราเพราะว่าทุกพรรคจะอยากเป็นรัฐบาล
ขอให้เกินสองร้อยห้าสิบก่อน
ใช่อันนี้มันเป็นคณิตศาสตร์ทางการเมืองฟังดูแย่นะคุณไบร์ทแต่เป็นเรื่อง
คืออันนั้นคือเอามาเสริมความมั่นคงแต่ไม่ใช่เรื่องอำนาจต่อรองละ
แต่เป็นเรื่องจริง คือท่านไม่ต้องเป็นห่วงถ้าวันไหนก้าวไกลมีเกินสองร้อยห้าสิบเนี่ยทุกพรรคจะอยากเป็นเพื่อนกับเราหมดเลยค่ะ
หืม
ไม่เป็นไรให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่ถ้าคุณได้ไม่ถึงสองร้อยห้าสิบเนี่ยหรือสองร้อยสี่สิบปลายๆเลยเนี่ยแบบที่มันมันยากมากแล้วที่จะตั้งรัฐบาลแข่งกับคุณเนี่ยอันนี้ไม่มีใครคบเราแน่นอนแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเกินกึ่งหนึ่งของสภายิ่งเกินเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งทุกพรรคอยากเป็นเพื่อนกับก้าวไกลหมดเลยเป็นพรรคที่น่ารักมากน่าคบ
อืม เชื่ออย่างนั้น
เชื่อ
ไม่คิดว่าเขาจะรู้สึกก้าวไกลเป็นสิ่งที่ อ่าไม่เอาไม่ได้เลย
ทุกพรรคอยากเป็นรัฐบาลซึ่งไม่ผิดพรรคก้าวไกลก็พูดอยู่ตลอดว่าไม่ได้ตั้งพรรคมาเป็นฝ่ายค้าน
อืม
ทุกพรรคการเมืองตั้งพรรคมาต้องการเป็นรัฐบาลเพราะเพราะทุกพรรคการเมืองมีนโยบายที่ต้องส่งมอบ
อืม
ถ้าคุณหาเสียงไปเรื่อยๆสามสิบปีไม่มีใครเลือกคุณหรอกค่ะเพราะว่ามันก็เหมือนกับขายฝันไปเรื่อยๆมันไม่มีทางที่จะเป็นจริงขึ้นมาเพราะพวกคุณเป็นแต่ฝ่ายค้านแต่ถ้าคุณได้เป็นรัฐบาลเนี่ยคุณส่งมอบนโยบายได้จริงจะมากจะน้อยแต่คุณต้องส่งมอบ
อืม อืม คุณช่อเคยได้ยินใช่ไหมว่าเขาบอก อ่าถ้าจะไม่พรรคก้าวไกลแพ้เลือกตั้ง ต้องให้เป็นรัฐบาล
ใช่
เคยได้ยินไหม
เคยดิฉันก็ เชื่อ เชื่อ สิ่งที่จะทำลายพรรคก้าวไกลได้คือพรรคก้าวไกลเอง
อืม
ไม่ได้หมายความว่าเป็นรัฐบาลแล้วมึงแพ้เลือกตั้งแน่นอนนะแต่อันนี้เป็นเรื่องเป็นตรรกะที่ถูกต้อง
อ่า
อืม
อยากให้ก้าวไกลแพ้ใช่ไหมคุณลองให้เขาเป็นรัฐบาล
อืม
ถ้าเขาเป็นรัฐบาลแล้วเขาพังนะอยู่พิธาไม่กลายเป็นนายกโง่เง่าบริหารประเทศไม่ได้นะเออสิริกัญญาทำหุ้นตกทุกวันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า อ่าบริหารจัดการไม่ได้หรอก
เออก้าวไกลน่าจะแพ้เลือกตั้ง อ่า
อ่า
บริหารจัดการไม่ได้หรือว่าดีลกับกองทัพไม่ได้เลยวิโรจน์ไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมแล้วยับเยินตีกันเละ
ตีกันเละอ่าสมมติอ่า
เดี๋ยวก้าวไกลมันแพ้เลือกตั้งเอง
อืม
แต่
ตรรกะที่ถูกไหม
ตรรกะนี้ถูก
แต่ขอพิสูจน์
แต่ขอพิสูจน์ค่ะ
นั่น
ตรรกะนี้ถูกต้องค่ะให้การทำงานเป็นเครื่องพิสูจน์และเชื่อไหมคุณสรยุทธ์หลายคนเนี่ยเวลาที่ฉันไปพูดไปพูดนี่กับคนที่เลือกก้าวไกลสองใบเลยนะ
อืม อืม
เขายังบอกเลยบอกว่าจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าจะบริหารประเทศได้ไหมแต่ลองดูสักตั้ง
อืม
เพราะลองกับพรรคอื่นมาหมดแล้วไม่ work เอาว่าลองให้ก้าวไกลมันเป็นดูสักตั้งถ้าไม่
อืม
work เดี๋ยวรอบหน้าก็จะไปเลือกพรรคอื่นมีมีจริงๆ
นี่คุณชอบคุณไม่ไปเจอคนของประชาชนที่บอกเอ้ยรัฐบาลเขาก็ดีนะ ให้โอกาสเขาบ้างมีไหม หรือเขาอาจจะไม่เข้ามาคุยกับคุณ
อ่าเขาอาจจะไม่เข้ามาคุยกับเราเป็นไปได้ใช่ไม่เจอเลย
ใช่ไหม คุณเห็นข้อดีของรัฐบาลเพื่อไทยบ้างไหม นั่น
ตอนสงกรานต์เนี่ยเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ก็ถือว่าใช้ได้อยู่
<laughs>
ดิฉันคิดว่าเรื่องนี้ประชาชนให้เครดิตเขาน้อยเกินไปนะคะ
อ่า อืม อืม
สามสิบ บาท plus
อืม
ดิฉันชอบมากดิฉันคิดว่า
อืม
สามสิบ บาท plus เนี่ยดีแน่นอนยังมีปัญหาอยู่ในระดับปฏิบัติหลายๆอย่างแล้วก็คุณหมอในหลายๆโรงพยาบาลพูดว่าไม่ work หรืออะไรก็ตาม
อ่ะจริงๆในทางปฏิบัติมีปัญหาแต่คุณช่อก็ยังบอกว่าหลักการเนี่ยถูกต้อง
อ่า ใช่ใช่
แล้วโดยรวมดี
ถูกต้องถูกต้องแต่ว่าหลายๆคนบอกว่าประชาชนไม่ค่อยเห็นผลงานตรงนี้ของรัฐบาลเพราะว่าหลายโรงพยาบาลทำเองตั้งแต่แรกแบบตั้งแต่ก่อนหน้านี้ไปแล้วประชาชนก็เลยไม่ค่อยเห็น
อืม อืม อืม
ความแตกต่างเท่าไหร่แบบว่าเขาทำกันเองแบบไม่เป็นทางการไปแล้วอันนี้ดิฉันไม่ทราบเพราะว่าดิฉันไม่ได้เป็นคนที่ไปไปใช้บริการเนาะแต่ว่าฟังจากคนอื่นมาแต่ว่าโดยหลักโดยหลักการของมันอะดิฉันคิดว่าเนี่ยดีมากแล้วน่าจะเป็นนโยบายชิ้นโบแดงชิ้นหนึ่งของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย
อืม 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 อืม
ซึ่งก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมคนถึงไม่ค่อย ชื่นชมเรื่องนี้มากกว่านี้ก็เห็นชื่นชมกันอยู่แต่ว่าควรจะต้องชื่นชมให้มากกว่านี้เพราะว่าเรื่องนี้โอเคมากจริงๆนะคะ
ก็ก็ไม่ได้เป็นกระแส
อืมไม่ได้เป็นกระแส
ถูกไหม
ค่ะ
อ่ะแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินคุณชมเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะ
ก็
ก่อนหน้านี้คุณมีความรู้สึกกับซอฟต์พาวเวอร์มาตลอดเวลานะ
เฉพาะเฉพาะ ตอนสงกรานต์เนี่ยในทางหนึ่งก็ต้องบอกว่ารัฐบาลได้รับความร่วมมือจากเอกชนเป็นอย่างดีเอกชนอาจจะบอกว่า
อืม
รัฐบาลไม่ได้ทำอะไรมากพวกฉันจัดกันเองแต่ช่อคิดว่านี้ก็ต้องให้เครดิตรัฐบาลเหมือนกันก็คือแน่นอนเราทราบดีว่าเอกชนทำกันเองเพราะว่ายังไงเอกชนก็ทำอยู่แล้วใช่ไหมคะช่วงสงกรานต์ห้างเฮิงอะไรแบบนี้แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ารัฐบาลเองก็มีความพยายามที่จะพูความร่วมมือแล้วแล้วก็สร้างให้มันเป็นเป็นมหกรรมเป็นอีเวนท์ที่ใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นช่วงสงกรานต์เนี่ยแน่นอนเราจะไม่ได้สามารถบอกได้ชัดเจนว่านักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นขนาดนั้นขนาดนี้เป็นผลงานรัฐบาล
อืม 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 อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เอาภาพรวมเนี่ย
ความคึกคัก
อ่าภาพรวมของความคึกคักดิฉันคิดว่าโอเคอยู่
อืม
ได้อยู่
แต่คนละเรื่องกับเรื่องซอฟต์พาวเวอร์
อ่าคนละเรื่องกับเรื่องซอฟต์พาวเวอร์
ใช่ไหม
เอาว่าเรื่องการกระตุ้นการท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์นะคะแต่เรื่องซอฟต์พาวเวอร์จริงๆเนี่ยก็
อืม
จนถึงตอนนี้ดิฉันเห็นว่าเพจทักก้าซึ่งแม้ว่าตัวองค์กรจะยังไม่มีตัวตนอยู่จริงแต่ว่าเพจทำแล้วเนี่ยก็ยังมีปัญหาอยู่พอสมควรก็
แต่เขาก็ผลิตอะไรออกมาเยอะนะ
ผลิตแต่ว่าก็ยังไม่เห็นที่เป็นรูปธรรมใช่ไหมคะก็เลยคิดว่าคงจะต้องรอตัวองค์กรที่เป็นรูปธรรมออกมา
เดี๋ยวเขาจะมีสเปรดอะไรดีใช่ไหม
อา ค่ะ
เอ่อดิฉันเข้าใจว่าช่วงนี้แหละกลางปีนี้แหละจะมีงานใหญ่มากที่ศูนย์สิริกิติ์หรือเปล่าเป็นเรื่อง
อ่า ใช่
แถว ๆรู้สึกจะวันที่
ซอฟต์พาวเวอร์
ยี่สิบ กว่า ๆ มิถุนา
อ่าอ่า
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
เนี่ยค่ะ ค่ะ
อ่า
ก็เดี๋ยวสสก้าวไกลเขาน่าจะติดตามเรื่องงบประมาณอยู่พอสมควรเพราะว่าเป็นเรื่องที่เราเราคุยกันไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่างบประมาณในการจัดอีเวนต์เหล่านี้เนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนซึ่งเป็นเรื่องปกติของฝ่ายค้านเนาะเขาก็ต้องไปตรวจสอบใช่ค่ะ
อืม เดี๋ยวเข้างบประมาณ นี่ผมได้ฟังคุณอุ๊งอิ๊งพูดที่ขอนแก่นหรือยังไงนะ เกิดข้อถกเถียงกันเรื่องคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ แพทองธารใช้คำว่าเสน่ห์ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่าคุณอุ๊งอิ๊งถ้าดูอยู่หรือเพื่อไทยถ้าผิดขออภัยผมฟังว่าคุณอุ๊งอิ๊งอาจจะหมายถึงคำว่าเสน่ห์ ได้ไหม อันนี้ย้อนกลับมาเหมือนตอนตั้งรัฐบาลใหม่ๆอ่ะ
เออมันกลับมาเหมือนตอนที่คุณหมอเลียบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์เป็นความรักไงไม่รู้อะคุ้นๆว่าเกิดขึ้นที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
เอาเถอะ
<laughs> เออดิฉันคิดว่าเรามองมันในลักษณะแค่แบบนั้นได้ไม่ได้ผิดคือจริงๆไม่มีใครผิดหรอกไม่ว่าจะบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรก็ตามทุกคนก็มีทางที่จะตีความของตัวเองไปแต่ดิฉันคิดว่าในฐานะประธานซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเราก็ต้องการเห็นมันในฐานะนโยบายระดับชาตินะคะอย่างที่เราเคยพูดไปแล้วมันคือนโยบายระดับระหว่างประเทศใช่ไหมคะที่ว่าอ่ะเสน่ห์นะใช่แต่เราจะเอาเสน่ห์เหล่านี้ไปใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างสร้าง leverage ในการเจรจาต่อรองระหว่างประเทศเพื่อที่จะพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็ต่อยอดมันไปได้อย่างไรอย่างนี้มากกว่า
อืม อืม เศรษฐกิจ อืม อืม อ่ะแต่อันนี้เป็นเดิมพันของเพื่อไทยเขารอดู
ค่ะก็เราดูทักก้านะคะซึ่ง
ถูกไหม อ่ารอดู
ถ้าตามไทม์ไลน์ที่ทางเพื่อไทยบอกไว้เองเราก็จะเห็นทักก้าในปีหกเก้าปีสุดท้ายก่อนก่อนจบสี่ปีของรัฐบาล
อืม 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 เอ่อ คุณชอบมักคุณเชื่อจริงๆใช่ไหมว่าอันนี้ผมฟังจากที่เขาถกเถียงกันในหมู่ด้อมกระอึง รู้ใช่ไหมอ้อมกระอึงคืออะไร
อ๋ออึ่งไข่กับต้มส้มเหรอ
เออเขาเรียกกันอย่างนั้นนะ ก็ไปติดตามเขาบ้างก็บอกว่า อ่าตอนนี้คนที่เคยเลือกเพื่อไทยมาอยู่ก้าวไกลกันเยอะแยะ เต็มไปหมดเลย อีกด้านนึงก็บอกว่า ใครบอกคนที่เลือกเพื่อไทยเป็นแดงจริงๆเขาก็ยังอยู่และเขาดีใจที่เพื่อไทยแยกมาตั้งรัฐบาล ตกลงข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงอยากจะฟังจากมุมของคุณช่อ
ดิฉันคิดว่าข้อเท็จจริงทางสถิติเนี่ยต้องยอมรับว่าจากโพลและจากคะแนนเลือกตั้งเองด้วยนะคะ ฐานเสียงของก้าวไกลเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญคือถ้าไปดูเบื้องหลังของโพลดิฉันเข้าใจว่า
อ่า
อาจารย์หลายๆท่านเคยพูดแล้วนะคะว่าถ้าเราไปดูเบื้องลึกของโพลที่มากกว่าที่เสนอในข่าวเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจจริงๆมีสอง
อืม อืม
สองประเด็นหนึ่งก็คือก้าวไกลชนะในทุกกลุ่ม
อืม อืม
เป็นครั้งแรก
อืม
อนาคตใหม่เนี่ยไม่เคยมีมีศักยภาพในการเอาชนะในกลุ่มชาวนาเกษตรกรและกลุ่มผู้สูงอายุ
อืม
คือมันจะมีทั้ง age group แล้วก็ occupation group นะคะตอนนี้ก้าวไกลได้ประสบความสำเร็จก็คือชนะทุกกลุ่มอายุและทุกอาชีพ
อืม ได้แล้ว อืมอืม
นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าหนึ่งคุณเป็นพรรคแมสแล้วจริงๆก็คือคุณไม่ใช่แค่พรรคอันดับหนึ่งธรรมดานะแต่คุณเป็นพรรคที่กินทุกฐาน
อืม อืม อืม
ของประเทศนี้แล้วจริงๆสองก็คือ ฐานเหล่านี้มาจากไหนล่ะ
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่เรารู้ว่าอนาคตใหม่มีปัญหามากกับคนในชนบทแล้วก็แล้วก็ผู้สูงอายุเข้าไม่ถึงอ่ะไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้เขามาเชื่อใจเราได้นะคะแต่ว่า
อืม
ฐานเหล่านี้เนี่ยทุกท่านก็น่าจะพอทราบเหมือนกันว่าเดิมเป็นของเพื่อไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นโดยทางสถิติเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนว่ามีการไหลของฐานคะแนนนะคะอันนี้คือความน่าสนใจข้อที่หนึ่งของสถิติ
อ่าอันอันนี้ปฏิเสธแม้กระทั่งคะแนนเลือกตั้งด้วย
ใช่ความน่าสนใจที่สองซึ่งไม่ค่อยมีคนพูดถึงคุณชัยธวัฒน์เนี่ยพูดกับดิฉันตลอดเวลาว่าคุณชัยธวัฒน์ไม่เคยสนใจว่าพิธาได้สี่สิบแปดก้าวไกลได้ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้เยอะแยะอะไรคุณพิธาคุณคุณชัยธวัฒน์เนี่ย สนใจอยู่ตัวเลขเดียวคือคะแนนคุณประยุทธ์เกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่ไม่ได้เป็นนายกมาแล้วหนึ่งปีหมายความว่าคะแนนฝั่งอนุรักษ์นิยมเหนียวแน่นหมายถึงอนุ
อืม ยังอยู่
อนุรักษ์นิยมเข้มข้นเนี่ย
อืม
ยังอยู่ดิฉันจะไม่ใช้คำว่าอนุรักษ์นิยมสุดโต่งนะดิฉันเชื่อว่าก็ไม่ได้ถึงกับสุดโต่งหรอกแต่ว่าเข้มข้นเหนียวแน่นนะคะยังอยู่แล้วไม่รู้จะไปไหนนะคะแล้วกลุ่มนี้แหละเป็นกลุ่มที่น่าจับตามองว่าพรรคใดจะได้ไปแต่ว่าส่วนที่เหลือของประเทศไทยเนี่ยดิฉันเชื่อว่าเกิดการไหลมาสู่พรรคก้าวไกลแล้วและจำนวนมากก็คงจะไหลมาจากพรรคเพื่อไทยจริงๆนะคะแล้วก็คงจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณทักษิณต้องเดินสายเรียกเรียกเนื้อเรียกปลาเรียกคนที่เคยสนับสนุนฐานเสียงของตัวเองเดิมเนี่ยกลับไป
เข้มข้น อืม อะไร
นะคะ
เรียกเนื้อเรื่องปลาเห็นเขาเป็นอะไรนะในเรื่องอะไรนะ
พระสังพระสัง
เอาพระสังอ่ะ
ก็เป่าอะไรนะเขาเป็นมนใช่ไหมมนเรียกเนื้อเรียกปลาซึ่งก็ดิฉันก็ยังยืนยันอีกครั้งไม่แปลกเพราะว่าคุณทักษิณในฐานะผู้ที่ครองความนิยมสูงสุดของฝั่งเพื่อไทยเนี่ย
เออ อืม
ก็จะเป็นตัวละครเดียวน่าจะเป็นบุคคลเดียวที่มีศักยภาพในการเรียกเนื้อเรียกปลาได้
จริงๆลึกๆเนี่ยอยากให้คุณทักษิณมาเป็นผู้ช่วยหาเสียงในการเลือกตั้งครั้งหน้าไหม
จริงๆตอนนี้อาจจะเป็นผู้ช่วยหาเสียงอยู่แล้วก็ได้
มันยังไม่มีเลือกตั้ง
ก็อย่างไม่เป็นทางการทุกครั้งที่คุณทักษิณขยับ
อืมเรียกเนื้อเรียกปลาเนี่ยเหรอ
ใช่ ก็ดิฉันคิดว่าดีค่ะหมายถึงว่าประชาชนฝั่งที่เขาเชื่อในแนวทางแบบนี้ว่า
อืม
เสื้อแดงกลับมาหาผมเถอะก็ก็ไป
อืม
แต่ฝั่งประชาชนฝั่งที่มองว่าเอ๊ะประชาชนอาจจะไม่ใช่เนื้อหรือปลาประชาชนเป็นประชาชนและเป็นเจ้าของพรรคการเมืองไม่ใช่พรรคการเมืองเป็นเจ้าของเราก็ก็ไม่ไปเท่านั้นเองเป็นเรื่องปกติพรรคการเมืองก็ต้องเรียกฐานเสียงที่เสียไปกลับคืนมานะคะ
อืมอืม อืม ครับ อืม
เป็นเรื่องที่ ถ้าเป็นเราเราก็ทำนะถ้าเกิดว่าก้าวไกลเสียฐานคะแนนนิยมไปก็คงจะต้องมี
อืม
strategy มียุทธศาสตร์อะไรบางอย่างในการพยายามไปดึงฐานนั้นกลับมาเป็นของเราเหมือนเดิม
อืม
แต่วิธีการในการจะดึงกลับมาเนี่ยอันนี้ก็แตกต่างกันไปว่าแต่ละพรรคคิดว่าจะใช้วิธีการไหน
อืม อ่ะ